อุ้ยสุกแล้วเบิ่งแหน่ แห้งอูจนแห้งสุกแล้วจ้ะจนบุก
บกแล้วเนาะ
หน้าตาเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องอู้หอมห่วยๆอยู่เนาะตากล้องเนาะ
หอมขนาดจ้า
จ้ามาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะมาซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่พี่น้องมา ซิมกันพี่น้อง ลองซิมกันเด้อพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวนำ ยังร้อนๆอยู่
ตุ๋ยกับข้าวเหนียวเนาะจ้ำกับข้าวเหนียวโอ้เป๊ะเลยพี่น้อง
มา ตากล้องเอ้ย แซ่บบ่เมียนทอแซ่บหลาย สวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาเก็บผักอีตู่ผักอีตู่สิไปเฮ็ดหยังน่ะบ่ สิพาไปอั่นอูขี้ปลาจ้ะ ขี้ปลาเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะก่อนอื่นเราเก็บผักอีตู่ก่อนกับหัวสิงไคนี่ขาดบ่ได้เลยจ้ะ สิพากันอูขี้ปลากินมื้อนี้จ้ะ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเขาเจ้ากินขี้ปลาบ่เนาะ สอนผักอีตู่เนาะกินบ่ทันเนาะ กินบ่ทันน่ะเป็นดอกแต่ว่าดอกมันนี่แซ่บเด้ ใส่ผักอีตู่หลายจั่งแซ่บ
สวัสดีจ้า กินบ่ทันก็จนแก่เบิดจ้า
พี่น้อง ไปเอาหัวสิงไคกันบาดนี้
ตามแม่น้องข้าวหอมไปเอาหัวสิงไคเลยเนาะจ้า หรือตะไคร้น่ะจ้ะ ไปใส่อันอูขี้ปลาเนาะ นี่จ้ะ หัวใหญ่ๆเลย ใส่อันหัวสิงไคใส่ผักอีตู่หอมๆเนาะ นี่จ้ะวัตถุดิบเรา
สวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องหอม สิพาพี่น้องมาอูขี้จ้ะ อูขี้ปลานิล หน้าตาของเพิ่นเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าทางภาคอื่นเพิ่นกินกันบ่เนาะขี้ปลานิลเนาะ ทางภาคอีสานทางบ้านเฮานี่เพิ่นกินกันอยู่จ้ะ ขี้ปลานิลนี่ลักษณะของเพิ่นนี่ เพิ่นเป็นไส้เป็นพวงออกมาจ้ะพี่น้องเป็นแบบนี้นะจ้ะเด้อสิให้ไปเบิ่งเฮาสิเลือกเอาแต่ตับมันพี่น้องเห็นบ่ตับมันนี่จ้ะ เห็นว่าซื้อขี้ปลานิลเฮาก็บ่ได้กินนั่น คือว่าเฮาเว้าเด้อ <laughs> เฮาก็เอาออกเบิดเด้อ เฮาเอาแต่ตับมันนี่จ้ะพี่น้อง ม้วนจั่งซี้มันนี่เฮาสิบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เฮาสิเอาถิ่ม เอาถิ่มให้เบิดเลยจ้ะ บ่เอา เพราะว่ามันสิเป็นมันเนาะ สิเอาแต่ตับมันจ้ะ มาไว้ถ้าอูพี่น้อง จ้ะ เอาแล้วแล้วเฮาก็สิมาคั้นด้วยเกลืออีกเทื่อนึง ล้างด้วยเกลือจ้ะ มันจั่งสิบ่คาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็เลือกเอาแต่ตับมันก่อนพี่น้องนี่ ตับมันนี่ เอาแต่ตับมันนี่จ้ะ ออกมาไว้ นี่เฮาก็เอาไว้ บ่เอาจ้ะพี่น้อง เวลาไปซื้อปลานิลก็ขอขี้ปลานิลแหน่ได้ไหมคะ เพิ่นก็สิเอาให้นะพี่น้อง เพราะว่าลางคนเพิ่นก็กินเนาะ ลางคนก็บ่กินเนาะจ้ะ ลางคนก็เพิ่นบ่เคยกินก็บ่เป็นหยัง มันสิขมอำลำจักหน่อยแซ่บพี่น้อง จ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาแต่ตับมันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่มีแต่ตับมันเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ ได้นิดเดียว นอกนั้นเอาถิ่มเบิดเลย เฮาก็มาคั้นด้วยเกลือ ล้างด้วยเกลือ เห็นบ่ เกลือมันจั่งบ่คาวพี่น้อง คั้นด้วยเกลือ ล้างด้วยเกลืออีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เกลือก็ถ้วยหนึ่ง เกลือก็ถ้วยหนึ่งพี่น้อง เฮาก็ล้างให้นี่ ล้างหลายน้ำเด้นี่ ล้างบักหลายน้ำ ก็เทถิ่ม ล้างใหม่ ล้างอยู่ซั่นล่ะ เครื่องเคียงเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แล้วแล้วเนาะ หัวสิงไคก็ฝานบางๆเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ เฮาก็สิเอาไปตำบาดนี้ เอาไปตำให้ละเอียดเลยจ้ะ หัวสิงไคนี่ขาดบ่ได้ ใส่หลาย ค่อนข้างสิใส่หลายพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งบ่คาว ตัดคาวได้หลาย มันหอมนำ แซ่บจ้ะ ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ หัวสิงไคเนาะจ้ะเนาะ ตำแหลกแล้วแล้ว เฮาก็เอาบักพริกนี่จ้ะ พริกนี่ บักพริกนี่ใส่บ่เบิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิเอาไว้ใส่บักพริกหลอ ไว้ถ้ากัดเนาะจ้ะเนาะ เอาใส่ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ พอบุบๆ ไปกะแหลกแล้วก็หอมแดงเนาะพี่น้องเด้อ นี่หอมแดงจ้ะ หัวหอมนี่ตำให้มันพอบุบๆก็พอเด้อจ้า พอบุบๆก็พอ ตำซะเกินเพราะมันหลาย หอมแดงนี่ผู้ใดมักใส่หลายก็ได้เด้อ ใส่หลายใส่น้อยแล้วแต่คนเด้อจ้ะ โอ๊ย กระเด็นใส่หน้าแม่น้องข้าวหอมเบิดเลยนี่ พอบุบๆ บ่ให้แหลกคัก แหลกจักน้อง เครื่องเคียงเฮาก็แล้วแล้ว เฮาสิปรุงเด้อบาดนี้จ้ะ ปรุงคานี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาสิบ่ไปปรุงตอนอยู่ไฟ ปรุงให้เรียบร้อยเลยคานี่โลด เฮาก็ใส่อันอูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะ เอาจักหน่อย ขาดบ่ได้เลยชูรส แล้วก็รสดีจักหน่อย ผงนัว ผงปรุงรสเนาะเขาเอิ้น จักหน่อย ใส่แบบบ้านเฮาก่อนพี่น้อง ลูกทุ่งลูกทุ่งมันแห้ง มันแห้งมันสิเบิดคือแม่น้องหอมบ่นี่ <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้ะ น่ะ ใส่จักหน่อยจ้ะ แล้วก็เกลือ เกลือส่ำประมาณนี้แหละจ้ะ ใส่อย่าหลายมันสิเค็ม แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อยเด้อจ้ะเด้อ น้ำปลานี่ก็เดียกลงไปจ้ะ นิดหน่อย พอ ส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เฮาสิคนคานี่เลยเด้ เพราะว่าเฮาสิบ่คนตอนอยู่ในหม้อ มันสิเละ แล้วก็ไอ้
ตอนอยู่ในเตาน่ะแม่นบ่
แม่น แล้วก็หัวสิงไคเป็นท่อนๆจ้ะ เอาใส่นำ เป็นท่อนๆนี่ เอาใส่นำกันนี่จ้ะ แล้วก็ลูกโดดเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาบักพริกนี่ไว้นะ บางคนเขามักกัดเนาะจ้ะเนาะ เอาใส่นำกัน แล้วก็ที่เฮาตำไว้ตะกี้นี่พี่น้อง ที่เฮาตำไว้ตะกี้นี่จ้ะ เครื่องหลายพี่น้อง เครื่องหลาย เครื่องหลายมันสิบ่คาวจ้ะ ใส่เครื่องเยอะ หอม กะพี่น้องก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นสิกินคือบ้านแม่น้องข้าวหอมบ่เนาะจ้าเนาะ กินเบิดคุอันเด้อจ้าทางนี้ กินเบิดคุอันเพราะว่ามันกินได้น่ะนะพี่น้อง เคยกินแบบนี้มาแต่ใดแล้ว
เครื่องแน่นขนาดจ้ะพี่น้อง
เครื่องเยอะ
หอมผักบัวเนาะ หอมหัวแดงเฮา
แม่น ผักบัวหัวสิงไคใส่หลาย ทางอื่นเพิ่นเอิ้นตะไคร้เด้อจ้า แม่น้องข้าวหอมบ่ถนัดเด้อจ้า บ่ว่ากันเนาะ เอิ้นหัวสิงไคภาษาบ้านเฮาพื้นบ้านนี่ล่ะ เพิ่นก็สิรู้จักอยู่ดอกมั้งเนาะ หัวสิงไคคือเอิ้นตะไคร้ <laughs> คนจ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากัน เครื่องเยอะ แล้วก็ผักอีตู่จ้ะพี่น้อง ใส่เข้าไป รู้สึกว่าตากล้องเพิ่นมักผักอีตู่ใส่หลายๆโลดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
จั่งสิหอมมานะจ้ะ
แม่นจั่งสิหอม มีแต่เครื่องเด้พี่น้อง ไข่ปลานี่แทบจะบ่เห็นเลยเลย <laughs> บ่มีเลยจ้า
ความคาวนี่บ่มีเลยเด้อจ้า สบายนะ
เพราะว่าเพิ่นอยู่กับอัน เครื่องหลาย เครื่องแน่นว่าซั่นซะ แล้วก็เห็นบ่จ้า บ่ต้องเอาน้ำใส่เด้อค่ะเด้อ พี่น้อง บ่ต้องเอาน้ำใส่จ้ะ ไป เอาไปใส่ไฟกันพี่น้อง แล้วแล้วเด้นี่ เอาไปใส่กัน ใส่ไฟพี่น้อง ไป ไฟพร้อมล่ะ จ้าพี่น้อง ไฟก็แล้วแล้ว หม้อก็แล้วแล้ว เตรียมพร้อมพี่น้อง เอาลงเลยจ้า ลงเลยก็ปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง เพิ่นหน้าตาเพิ่นสิเป็นแบบนี้แหละจ้ะ เฮาก็ปิดฝาหม้อไว้ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ ตอนสุกเพิ่นหน้าตาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง พี่น้อง กำลังฟุดอะอะ เปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย ฟุดอะอะ หอมห่วยๆจ้า
อูขี้ปลานิลเฮาพี่น้อง เป็นตากินบ่
จ้า
เป็นตาแซ่บบ่หอมขนาดฟดอาอาอยู่จ้า
บ่คนนะจ้ะเด้อบ่คน ปล่อยให้เพิ่นสุกไปในตัวแบบนี้เลยจ้ะ
ฟังเสียงเอาจ้า
จ้าพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดสุกแล้วล่ะคืออุ้ยสุกแล้วเบิ่งแหน่ แห้งอูจนแห้งสุกแล้วจ้าจนบุก
บกแล้วเนาะ
หน้าตาเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องอู้หอมห่วยๆอยู่เนาะตากล้องเนาะ
หอมขนาดจ้า
จ้ามาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะมาซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่พี่น้องมา ซิมกันพี่น้อง จ้าพี่น้อง อูขี้ปลานิลเฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้าหน้าตาเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่หอมๆเนาะตากล้องเนาะ
หอมขนาดจ้าพี่น้อง
ลองซิม ลองซิมจักคำก่อน ตับมันพี่น้อง ใส่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่คือตับมันเด้อจ้ะตับปลานิลจ้ะที่เฮาเอาเลือกเอาแต่ตับมันเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เลือกเอาแต่ตับมัน แล้วมาอูใส่นำกันลองซิมกันเด้อพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวนำ ยังร้อนๆอยู่
ต้วยกับข้าวเหนียวเนาะจ้ำกับข้าวเหนียวโอ้เป๊ะเลยพี่น้อง
ตากล้องเอ้ย แซ่บบ่มีอันทอแซ่บหลาย มะเขืออ่อนๆ ขออนุญาตกัดเด้อ
จ้ากัดเลยแม่น้องข้าวหอม
ตากล้องเอ้ย ตากล้องชิมจ้ะ ตับ ตากล้องตับตัวนี้ตากล้องเอาตับใหญ่ขนาด
ตับใหญ่ขนาด
เอาตากล้องเอา
โอ้คำใหญ่ขนาดพี่น้องขอชิมก่อนเด้อขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วตากล้องตับใหญ่ละ
พี่น้อง กันสิเหี่ย กันสิเหี่ย
ตัวเดียวกับเกลือ
อืม
แซ่บบ่ตากล้องมันบ่ หอมเนาะ หอมเครื่อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องว่าบ่ได้คำใหญ่
<laughs>
อืมอืม
แซ่บแฮง แซ่บหลายแซ่บบ่มีอันทอ
บ่คาวเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดตามแม่นเฮ็ดตามสูตรแม่น้องหอมนี่เด้อจ้ะจะบ่คาวจ้ะที่จริง
หอม
ปลานิลขี้ปลานิลที่เขาเจ้าเฮ็ดออกมานี่คาวแฮง คาวหลายแต่ว่าถ้าเฮ็ดตามสูตรแม่น้องข้าวหอมนี่สิบ่มีกลิ่นคาวเลยจ้ะ
นี่จ้ะ
เพราะว่า
หอมเครื่อง
แม่นเพราะว่าเราเอามาล้างเกลือซาวเกลือ เหิงเกลือนี่ก็ใส่เป็นถ้วย ซาวอยู่จั่งซั้นล้างอยู่จั่งซั้น ล้างแล้วก็เอาเครื่องใส่หลายๆ แล้วก็บ่คนนำตอนเรา เอาใส่ไฟน่ะจ้ะเราคนเอาเครื่องปรุงใส่แต่แรกๆแล้วคนแต่ตอนนั้นแล้วก็ บ่ต้องคนอีกเลย บัดนี้หอมแซ่บ
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องหอมเครื่องขนาด
ตากล้องติดใจ
ติดใจเลยจ้ะแซ่บมันออกมีมันมันนิดหนึ่งมันแล้วก็มันตับมันนำจ้ะพี่น้อง
<laughs> แม่น
เนาะไปลองเฮ็ดกินเนาะซั้นถ้าผู้ใดบ่เคยกินนี่
ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบ่เข้าใจก็ แม่มาหาแม่น้องข้าวหอมได้จ้ะเดี๋ยวแม่น้องหอมสิบอกวิธีก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง จากคลิปสำหรับมื้อนี้แม่น้องข้าวหอมฝากไว้นี่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้า แม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเนาะจ้าเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ